สวัสดีค่ะ ชื่อชนิการมณีใส รหัสประจำตัว ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองหกสามศูนย์ศูนย์สามสี่ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะมาทำชิ้นงานชิ้นที่ชื่อว่าแฮนด์จักรยานนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ กดโอเค เลือก Front Plane จากนั้นเลือก Sketch เอ่อ เลือก ทรี ดี Sketch จากนั้นใช้คำสั่ง Line เลือก เอ่อ สร้างขึ้นมา เอ่อ แบบนี้ โอเค และแบบนี้ จากนั้นก็ตกลง โอเค จากนั้น เอ่อ เลือกเส้น Center Line เลือกสร้างเส้น Center Line ขึ้นมาอีกหนึ่งเส้น เอ่อ เป็นแบบนี้ จากนั้นกำหนด Smart Dimension ตรงนี้เป็น เจ็ดสิบห้า อุ้ย เจ็ดสิบห้า ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เอ่อ เส้นนี้กับมุมตรงนี้เป็น สิบ และกำหนดเส้นนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเค จากนั้นก็ตกลง โอ้โอ มีข้อผิดพลาดซะแล้ว back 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 ไกลเลย โอเค เราเริ่มต้นกันใหม่ เอ่อ จากเส้นนี้ จะกำหนด เราจะเปลี่ยนเพนนะคะ Y Z ไม่ใช่ อ่า X Y โอเค ต้องแบบนี้ เลือกเส้น Center Line สร้าง โอเค โอเค ต้องแบบนี้นะคะ โอเค จากนั้นทำการกำหนด Dimension ตรงนี้เป็น เจ็ดสิบห้า ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ มุมตรงนี้กับมุมตรงนี้ เอ่อ มุม เป็น สิบ มุมตรงนี้กับมุมตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จากนั้นกดตกลง โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปคือทำการ เอ่อ sketch fillet เลือกจุดนี้แล้วก็ sketch fillet มุม เอ่อ เป็น แปดสิบ โอเค จากนั้นก็ตกลง โอเค ก็เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ทำการ exit sketch โอเค จากนั้นเราจะทำการสร้างเพนใหม่ขึ้นมา ที่บริเวณจุดปลายตรงนี้นะคะ เลือก geo reference geometry เลือก plane เอ่อ เลือกเส้นสีม่วงเป็นเส้นนี้ อ่า โอเค จากนั้นก็ตกลง เอ่อ ดูมุมมองใน เอ่อ right จากนั้นเลือก sketch เลือกเพนนี้เพื่อทำการ sketch เลือกสร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวง ก็ตกลง เลือก Smart Dimension กำหนดเป็น ยี่สิบห้า ก็ตกลง จากนั้นกด Exit Sketch เอ่อ และมาที่ฟีเจอร์ เลือก Sweep เลือกตรงนี้ เลือกอันนี้ อ่า โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว เลือก Thin Feature ให้ความหนาเป็นหนึ่ง โอเค จากนั้นก็ตกลง ค่ะ ก็เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือทำการ Mirror เราจะเลือก Mirror ส่วนของ Right Plane และ เอ่อ Feature to Mirror ก็คือ Sweep เอ่อ จากนั้นก็ตกลง อ่า ค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ สำหรับ แฮนด์จักรยาน ก็ขอบคุณมากค่ะ